พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะครับวันนี้มาอยู่กับกระบะ อยู่แล้วแต่เป็นกระบะแคปนะถ้าใครหารถไปใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นรับเหมาขนของขายผักเกษตรกรทุกอย่างทุกสิ่งขนได้เลยแล้วนั่งแคปได้ด้วยตัวนี้นะบอกเลยว่าได้รถปีใหม่อีกแล้วครับเป็นปี สองพันสิบแปด เลยเป็น Hilux Revo นะครับตัวนี้ J Plus ด้วยนะบอกเลยค่อนข้างใหม่แล้วแบบสวยมากเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยนะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะเริ่มจากไฟหน้านี่เป็นโคม multi-reflector แต่ไม่ที่สำคัญเขาแถมไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วด้วยโครเมียมตัดกับสีดำสวยๆนี่แอบติดแอบติด จี อาร์ Sport มาให้แล้วนะคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็ตาโตโยต้าอย่างนี้เลยข้างล่างก็เป็นสีดำให้รังผึ้งอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับคันนี้เราก็มาอยู่ด้านข้างของเจ้า Hilux Revo J Plus ตัวนี้นะเริ่มจากล้อเลยล้อได้เป็นแม็กโตโยต้านะมีดิสเบรกเรียบร้อยนะขอบ สิบหก นะครับดอกยางยังเหลือแน่นอนนะคันนี้กระจกพับข้างเป็นสีโครเมียมตัดกับรถเป็นสีเงินสวยๆกันอย่างนี้เลยนะมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วมีตา Hilux สีเงินอย่างนี้สวยๆอย่างนี้กันไปเลยแล้วที่จับเนี่ยเป็นที่จับโครเมียมอีกเออตัดด้วยสีดำอย่างนี้บอกเลยของแต่งคันนี้ค่อนข้างครบครันเลยนะครับแถมคิ้วกันสาดให้อีกนะครับผมแล้วบอกเลยมาดูส่วนโครงสร้างโครงสร้างนี่ยังใหม่มากนะคันนี้เดี๋ยวผมแกะเม็ดอาร์คให้ดูกันเลยนะครับ โอ้ค่อนข้างเหนียวเลยเม็ดอาร์คยังเรียงเรียงตัวกันสวยงามรูกลมคมกริบเลยนะน็อตไม่มีการแกะการถอดนะแคปก็เปิดง่ายสบายมากนะครับนี่ตัวนี้บอกเลยแคปเปิดง่ายสบายมากเลยนะครับ ที่นั่งหลังก็ค่อนข้างกว้างนะคันนี้บอกเลยว่าสวยกัน สวยจัดอะคันนี้ถ้าใครอยากได้นะรถกระบะไปใช้งานในครอบครัวหรือใช้งานขนของนะผมแนะนำคันนี้เลยแล้วก็มาอยู่ท้ายกระบะกันแล้วนะกระบะตัวนี้นะเริ่มจากไฟท้ายเลยไฟท้ายก็เป็นสไตล์ Toyota Hilux Revo นะฮะตัว J Plus นะครับตัวนี้แล้วบอกเลยโลโก้ยังอยู่ครบนะครบทุกชิ้นส่วนนะครับมีไฟเบรกไฟอะไรให้ครบคันนะคันนี้แล้วตัวนี้ที่สำคัญเป็นโครเมียมด้วยนะครับบอกเลยสวยๆตัดกับตัวรถไปเลยแล้วตัวนี้นะแถมกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะบอกเลยถอยหลังได้ง่ายมากก็คือมีกล้องถอยหลังให้ครบคันเลยแม็ก liner ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคันนี้ปูพื้นกระบะเรียบร้อยนะมีตาโตโยต้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมบอกเลยคันนี้ค่อนข้างสวยและครบครันใช้งานได้เลยแล้วเดี๋ยวพาไปดูภายในรถกันบ้างนะครับเราก็มาอยู่ในเจ้า Revo J Plus ตัวนี้นะเริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยดีไซน์เป็นสีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะครับมีช่องเก็บของให้นี่มีที่ล็อกด้วยเหมือนเดิมเลยถ้าใครแบบหาเงินมาอยากซ่อนเงินเมียซ่อนได้เลยนะมีเก็บกุญแจดีๆนะอย่าให้เขารู้แค่นั้นเองเออแล้วมาดูคอนโซลบ้างคอนโซลก็สีดำสวยๆอย่างนี้แล้วมีจอยนะตัวนี้มีระบบ navigator ให้นะครับต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์ฟังเพลงได้เลยนี่ลำโพงใช้งานได้ปกตินะครับนี่เร่งเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้จอข้างสแกนเอ้ยเขาจะ touch screen ติดมือมากเลยนะครับนี่แล้วมีกล้องถอยหลังให้ครบคันนะเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ นี่ดูดิ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้โอ้โหบอกเลยถอยหลังจอดได้ง่ายมากเพิ่งหัดขับรถก็ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับเดี๋ยวปิดเพลงนิดนึงนะเดี๋ยวเสียงมันจะดังนะครับแล้วก็นี่เครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบว่า manual ปรับได้เลยมีตาสัญลักษณ์ใช้งานง่ายไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีหมดนะครับปุ่ม power outlet มีหมดใส่ ยู เอส บี ได้นะครับนี่แล้วมาดูที่เกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยมีบวกลบเล่นได้นะเร่งแซงได้หมดแล้วก็มีพิเศษขึ้นมามี Eco Mode ให้ด้วยนะครับแล้วก็ Power Mode ก็บอกเลยว่าใครชอบการขับขี่แบบไหนก็เลือกกันเอาเองเลยนะครับที่สำคัญแถมพรมมาให้แล้วนะคันนี้อันนี้หลายบาทอยู่นะครับถ้าไปทำเองนะนี่เขาแถมมาให้เรียบร้อยนะช่องเก็บของก็มีเยอะนะครับที่วางแก้วน้ำครบคันเลยไฟเฟยใช้งานได้นะครับคันนี้สวยๆกันอย่างนี้เลยแล้วก็มีที่ใส่แว่นอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ที่สำคัญมาดูที่จอก่อนไมล์ตัวนี้น้อยมากไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นเองเออกระบะปีสองพันสิบแปดไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน หาได้ที่ไหนอะใหม่ๆอย่างนี้ได้ใช้งานด้วยแล้วไปดูที่ cab cab ก็กว้างนั่งสบายนะตัวนี้เป็น J Plus cab ค่อนข้างกว้างนะครับเข่าไม่ติดอย่างแน่นอนมีพรมปูให้เรียบร้อยแถมมาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้บอกว่าครบคันแน่นอนนะครับคุณอ่าประตูไฟอ่ากระจกด้านข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับเห็นปะ เลื่อนขึ้นเองได้นะครับที่ปะนี่กระจกพับข้างที่บอกไปเป็นไฟฟ้าด้วยใช้งานได้ง่ายเลยนะครับคันนี้นี่บอกเลยค่อนข้างครบคันเลยคันนี้แล้วก็มีแอร์แบ็กให้มี เอ บี เอส ให้นะครับมีดิสเบรกข้างหน้าให้โอ้โหครบคันเรื่องความปลอดภัยก็มีให้ด้วยใช้งานได้ขนของได้ใช้ในครอบครัวยังได้อีกอะในราคาแบบประหยัดมากๆเดี๋ยวไปบอกราคาท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์และโปรโมชั่นกันบ้างนะครับเราก็มาอยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Hilux Revo J Plus ตัวนี้แล้วนะก่อนไปดูเครื่องยนต์ดูโครงสร้างเหมือนเดิมเลยครับโครงสร้างตัวนี้บอกเลยเขาแถมทำโช้คมาให้แล้วนะคันนี้เปิดง่ายเลยนะช่วยซับแรงในการเปิดนะครับนี่แล้วบอกเลยรูยังกลมคมกริบน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับแล้วก็นี่ตาโตโยต้ายังอยู่ครบเลยนะครับอันนี้นี่อ่านอ่าข้างหน้าเนี่ยรูยังกลมคมกริบไม่มีเบี้ยวถ้าเบี้ยวตัวนี้คือชนหนักแน่นอนอันนี้ยังรูกลมอยู่เลยสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับและอานด้านหน้านี่มีตัว R ตัว L ภาษาอังกฤษยังอยู่ครบนะครับบอกเลยที่นี่รับประกันเลยไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีรับประกันเครื่องเกียร์ยาวนานสองปี เจ็ดหมื่น โลให้ด้วยเออค่อนข้างครบคันเลยนะกระบะคันนี้ตัวนี้ได้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี บอกเลยประหยัดพลังงานด้วยนะเครื่องดีเซลนะแล้วบอกขับมันแน่นอนขนของหนักได้ใช้ในครอบครัวได้เพราะว่าเป็นกระบะแคบใช่ไหมก็ข้างหลังก็จะยาวแล้วก็มีที่นั่งผู้โดยสารไปได้หลายคนด้วยเออผมแนะนำเลยคันนี้แล้วบอกเลยคันนี้นะเป็น J Plus สองพันสิบแปดใช่ไหมถ้าไปออกราคาป้ายแดงนะต้องมี เจ็ดแสน แต่เราไม่ขายอันนี้รถมือสองใช่ไหมเราขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองเออ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน คุณได้รถใหม่ๆนี้ในราคา สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน ถูกมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวจัดโปรให้เอาไปขับฟรี เก้าสิบ วันเดี๋ยวมีฟรีประกันชั้นหนึ่งให้หรือมาจากคลิปผมเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้อีกหรืออยากมาลองขับเนี่ยมาขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์ตรงข้ามมังกรฟ้าหรือมาไม่ถูกอีกทักไลน์มาก่อนเดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้เออมากันมาหาผมได้เลยเดี๋ยวพาไป test drive กันนะครับแล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะผมฝากไว้นิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนิดนึงนะหรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนเนี่ยเม้นมาตั้งใต้นะครับเดี๋ยวผมไปอ่านเองนะแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ